จากหนังสือปรับนิสัยอันดับหนึ่ง สู่ฉบับการ์ตูนส่งตรงจากญี่ปุ่น พบกับเรื่องราวใหม่ในแบบฉบับมังงะของ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น ฉบับการ์ตูนญี่ปุ่น การ์ตูนมังงะดัดแปลงจาก Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น โดยนำเนื้อหาในหนังสือมาเสนอในรูปแบบใหม่ที่ให้เราเห็นภาพ เข้าใจง่าย กระชับ สนุก เหมาะกับคนทุกวัย ผ่านเรื่องราวของสองสามีภรรยา เพิ่งลงทุนรีโนเวทคาเฟ่เสร็จแท้ๆ ทำไมลูกค้าน้อยเหลือเกิน เป็นเพราะอะไรกันนะ แต่โชคยังเข้าข้างพวกเขา เพราะเจมส์เคลียร์ผ่านมาเจอพอดี หนังสือที่ปรมาจารย์ด้านนิสัยให้ไว้ จะช่วยให้คาเฟ่ทำยอดขายทะลุเป้าได้อย่างไร การปรับปรุงนิสัยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีพลังยิ่งใหญ่จะขนาดไหน มีเคล็ดลับอะไรดีๆซ่อนอยู่บ้าง มาทำความเข้าใจแบบเห็นภาพ พร้อมความสนุกสไตล์มังงะกับเคลียร์ซังกันใน Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น ฉบับการ์ตูนญี่ปุ่น